วันหยุดถ้ายังไม่รู้จะไปไหน แวะไหว้พระเดินตลาดน้ำหาของกินกันค่ะ ที่นี่ตลาดน้ำวัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ก่อนอื่นเลยมาไหว้พระขอพรในพระอุโบสถเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนค่ะ และสิ่งที่เราห้ามพลาดทางด้านนี้เลย มาเดินลอดโบสถ์ปากเสือ เราจะเดินวนสามรอบพร้อมกับสวดมนต์ไปด้วย ใต้โบสถ์มีพระประจำวันเกิด เรือของหลวงปู่แย้มที่เคยใช้ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ การลอดใต้โบสถ์มีความพิเศษคือ เข้าทางปากเสือ และออกทางปากมังกร เชื่อกันว่าช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต และเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้ว เราเดินไปที่ตลาดน้ำวัดตะเคียน ตั้งอยู่ริมคลอง วันที่ใหม่มาน้ำขึ้น ทำให้เดินเล่นด้านล่างไม่ได้ แต่ร้านค้าก็ยังเปิดด้านบน หาของกินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ เมื่อกินไม่ไหวแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเลยจ้า